บางคนเนี่ยมีอารมณ์ไม่ปกติหรือเครียดหรือเก็บกดไว้นานๆเนี่ยผื่นขึ้นเลยนะครับภูมิแพ้ขึ้นเลยแต่เรื่องไฟหรือว่า <coughs> ตัวความร้อนที่มันจะกำเริบเนี่ยมันอาจจะชัดเจนเจอคนนี้ปุ๊บไม่พอใจเจอคนนี้ปุ๊บเรารู้สึกมันโกรธเจอคนนี้ปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอึดอัดอยู่ข้างในแล้วมันปะทุออกมาเป็นไฟเป็นความร้อนเป็นตัวร้อนเป็นรู้สึกอาจจะเกิดอาการแบบร้อนทั้งกายร้อนทั้งใจได้ บางทีคนได้ฟังก็รู้สึกเซอร์ไพรส์เอ้าความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่เนี่ยมันก่อโรคได้หรอหรือมันเกี่ยวกับอะไรกับการก่อโรคนะครับก็อยากชวนนะครับคนที่มาเนี่ยมาร่วมเรียนรู้มาร่วมแบ่งปันรวมถึงมาดูแลสมดุลชีวิตแบบองค์รวมนะครับไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพเนาะมีได้หลากหลายนะครับโดยเฉพาะครั้งนี้ก็พูดเรื่องความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกับเรื่องสุขภาพด้วยเรื่องเกี่ยวกับการดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะครับทีนี้เราจะดูตัวอย่างนะครับปัญหาทางร่างกายที่อาจจะส่งผลส่วนหนึ่งนะครับมาจากความสัมพันธ์ยกตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะครับที่เจอบ่อยคือผื่นคันผื่นคันนี่เกี่ยวกันยังไงนะครับอืมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเป็นปัญหาเลยนะครับว่ามีตั้งแต่ผื่นคันภูมิแพ้ผิวหนังหรือกระทั่งแบบพวกผิวแห้งผิวหมองคล้ำผิวพรรณไม่สดใสหรือกระทั่งเป็นภูมิแพ้ทางหายใจปวดตามข้อคือตระกูลเหล่านี้ครับตระกูลเลือดน้ำเหลืองไม่ดีมันจะอยู่ที่ว่าออกอาการไหนแต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องสมดุลธาตุเมื่อกี้ที่หมอพูดว่าน้ำมันเสียน้ำมันเน่าเนี่ยถ้าขับออกมาทางผิวก็เป็นผื่นคันถ้าขับออกมาทางทางหายใจก็เป็นภูมิแพ้ทางหายใจหรือบางทีขับออกมาทางพวกตามข้อตามกระเปาะก็เป็นปัญหาข้อต่อมีปัญหาลำไส้ต่างๆและบางคนถ้าค้างอยู่ภายในถ้าผู้หญิงก็มีปัญหาเรื่องประจำเดือนหรือมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับช่วงช่องท้องนะครับผู้ชายก็มีได้ครับพวกพวกลำไส้พวกต่อมลูกหมากพวกเกี่ยวกับนิ่วที่ตกค้างไว้คือเวลามันตกตะกอนเนี่ยเป็นได้ทั้งซีสต์เป็นเนื้องอกเป็นมะเร็งก็ได้นะครับนี่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นมากน้อยแค่ไหนแต่นี้จะฉายภาพให้เห็นนะครับว่าส่วนหนึ่งก็ระวังไว้นะครับก็อาจจะมีประเด็นนี้ได้นะครับแล้วก็เมื่อกี้พูดถึงเรื่องน้ำเนาะก็จริงๆแล้วตัวตัวน้ำที่เสียเนี่ยก็มันก็สัมพันธ์กับไฟเนาะบางคนก็มีปัญหาไข้ตัวร้อนหรือร้อนภายในเรื้อรังบางคนเนี่ยก็เห็นผลทันทันควันเลยนะครับว่าเจอคนคนนี้หรือเรื่องเนี่ยมันร้อนข้างในผื่นคันอาจจะต้องใช้เวลาดูเหมือนเอ๊ะมันเกี่ยวกับอาหารไหมกินอาหารก็ดีอากาศก็พอได้ใช้ชีวิตก็โอเคแต่ทำไมพอบางคนเนี่ยมีอารมณ์ไม่ปกติหรือเครียดหรือเก็บกดไว้นานๆเนี่ยผื่นขึ้นเลยนะครับภูมิแพ้ขึ้นเลยแต่เรื่องไฟหรือว่าตัวความร้อนที่มันจะกำเริบเนี่ยมันอาจจะชัดเจนเจอคนนี้ปุ๊บไม่พอใจเจอคนนี้ปุ๊บเรารู้สึกแบบมันโกรธเจอคนนี้ปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอึดอัดอยู่ข้างในแล้วมันปะทุออกมาเป็นไฟเป็นความร้อนเป็นตัวร้อนเป็นรู้สึกอาจจะเกิดอาการแบบร้อนทั้งกายร้อนทั้งใจได้แล้วก็บางคนเนี่ยเจอถึงขนาดว่าก็เป็นไข้แล้วหรือว่าเป็นร้อนๆแล้วมีการปวดตามมาคือลมลมมันแปรปรวนก็เป็นตั้งแต่ปวดหัวทั่วไปหรือเป็นไมเกรนหรือบางทีจุกแน่นบางทีก็เกี่ยวกับความคิดที่เยอะบางทีเกี่ยวกับอารมณ์ก็จุกแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกหรือบางทีมีลมจุกเสียดในท้องสิ่งเหล่านี้ครับอย่ามองที่บอกว่าหมอว่าส่วนหนึ่งมาจากความสัมพันธ์ไม่ใช่ว่าความสัมพันธ์อย่างเดียวอาจจะมีหลายส่วนแต่ว่าวันนี้เรามาไลฟ์ชัดว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้นะครับไม่ใช่เหมือนกับโอเคออฟฟิศซินโดรมอุบั อาจจะแบบปวดบ่าหรือแบบยกของหนักแล้วจบกันบางคนเป็นเรื้อรังเรื่อยๆมันปัญหาความสัมพันธ์มันซับซ้อนเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายกลายเป็นปวดเรื้อรังก็มีนะจนสุดท้ายปวดเกร็งก็คือเป็นที่ธาตุดินนี่แหละเมื่อกี้เป็นที่ธาตุลมนะที่ว่าลมมันตีเป็นที่ธาตุดินที่มันเกร็งแล้วมันตึงมากๆเนี่ยชวนนะครับคนในไลฟ์ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันปวดตึงเหลือเกินแล้วยิ่งส่วนใหญ่สัมพันธ์กับคนที่มีคนในครอบครัวที่เรารู้สึกว่าเรามีปัญหาหรืออาจจะเป็นคนใกล้ตัวคนรักก็ได้นะครับเพื่อนๆมันมันตึงมันเกร็งกันหมดเลยบางคนหายใจไม่ออกเนี่ยครับลองทบทวนซิว่ามาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ลงตัวหรือเปล่าทีนี้ปัญหาเราเนี่ยครับบางคนเนี่ยรักษาทางร่างกายก็แล้วอาการก็ดีขึ้นแล้วก็เป็นใหม่ดีขึ้นเป็นใหม่แล้วข้อสังเกตว่าพอมันเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับคนเนี่ยที่บอกว่ามีทั้งคู่รักครอบครัวหรือเพื่อนฝูงเนี่ยบางทีมันดีขึ้นแล้วบางทีมันเจอปัจจัยเสียเนี่ยกระตุ้นเป็นใหม่อย่างที่เพิ่งมามาศึกษาแล้วมา coaching กันไปเนี่ยก็ก็เนี่ยเขาดีขึ้นแล้วนะครับผื่นดีขึ้นหรือกระทั่งแบบมีเขามีผื่นและภูมิแพ้พร้อมกันเลยเอ่อทั้งผิวหนังทั้งทางเดินหายใจดีขึ้นทำไมเป็นใหม่กลับไปอีว่าสักพักหนึ่งเป็นใหม่ก็เนี่ยแหละครับมันมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ลงตัวบางอย่างซึ่งแก้ไขได้ปรับสมดุลได้แล้วก็อยากชวนนะครับว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวจะไปต่อว่าพอมีปัญหาเหล่านี้แล้วเนี่ยมันก็มาจากใจด้วยนะครับมาอาจจะแบบอาการออกทางกายแล้วทีนี้เรามาดูอาการทางใจนะครับปัญหาข้างในเนี่ยครับมันแยกเป็นธาตุได้เหมือนกันนะครับคือเอ่อส่วนหนึ่งที่เป็นความสัมพันธ์ที่เราเรียกว่า toxic relationship คือเหมือนกับความสัมพันธ์เป็นพิษอ่ะก็อย่างที่หมอบอกเปรียบเทียบเหมือนการเก็บน้ำที่เสียไว้คือถึงเมื่อกี้เป็นร่างกายเนอะที่มันแบบธาตุน้ำข้นไฟมากลมอั้นดินแข็งแต่ถ้าเป็นใจครับอ่ะเดี๋ยวจะยกเป็นโมเดลให้ดูนะครับตึ๊บนี่ ตะแดน กายกับใจมันมีความเชื่อมของธาตุมีความสอดคล้องกันแต่อันนี้จะยกเป็นเหมือนกับสาธิตแล้วกันอันนี้ก็เหมือนเป็นถาดที่อยู่ข้างในเนอะเหมือนเป็นใจของเราที่เป็นจิตใจเนาะแล้วมันก็เนี่ยเป็นน้ำใสเคยได้ยินไหมเรามีน้ำใจแต่จริงๆแล้วตามหลักเรื่องเรื่องสมดุลธาตุเนี่ยมันมีน้ำที่หล่อเลี้ยงหัวใจซึ่งเป็นทั้งจับต้องได้ด้วยกับอีกงานหนึ่งคือเป็นเรื่องของจิตใจที่เป็นนามธรรมแต่หมอจะเปรียบเทียบแบบง่ายๆนะครับว่าไอ้ toxic relationship เนี่ยก็เหมือนเป็นพิษอะเวลาเราเจอคนคนนี้เวลาเราเจอเรื่องอย่างนี้แล้วเราเก็บไว้นานๆนะครับก็เปรียบเสมือนอะไรครับเปรียบเสมือนว่ามันแทนที่มันจะเป็นน้ำใสปกตินะครับเราไปเติมไฟฟืบเข้ามาก็เหมือนกับเนี่ยมีกองไฟไม่หาย สังเกตไหมว่าพอเราออกจากความสัมพันธ์แบบนี้คือเราไม่ได้คงไม่ได้อยู่ถ้าไม่ได้ว่าสมมติเป็นสามีภรรยาแต่งงานต้องอยู่ด้วยกันตลอดตลอดทั้งเวลาเนี่ยอาจจะแบบเป็นคนรักหรือเป็นครอบครอบครอบครัวที่เจอกันไม่ได้ตลอดเวลามันก็เนี่ยมีถอยเข้าถอยออกช่วงที่ ออก ไปที่เรื่องงานไปที่เรื่องการเรียนรู้หรือที่อยู่กับตัวเองก็อาจจะไม่มีแต่พอมีปัจจัยใหม่ปุ๊บ ปัจจัยของเสียของเราปุ๊บเข้ามาคือเหมือนเร่งไฟเข้าไปอีก เร่งไฟมากๆน้ำข้นมากๆสุดท้ายก็เลยครับ น้ำก็เริ่มเนี่ยคนอันนี้เปรียบเทียบนะครับ เป็นเนี่ยใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย เนี่ยครับปุ๊บเห็นไหมครับ ทีนี้ในจุดสำคัญคือว่าถ้าเราสมมติ อ่าขอยกตัวอย่างสักทะเลาะคนในครอบครัวแล้วกันอ่ะ เราอาจจะโอเคตอนนี้ไม่ไม่ไม่ได้เถียงกันแล้วไม่ได้เนี่ยแล้วแต่ว่าเนี่ยครับน้ำของเราไม่เคลียร์ นะครับ ก็จะเก็บเป็นน้ำที่ค้างไว้อาจจะเป็นน้ำอันนี้เป็นเปรียบเทียบนะบางทีเป็นน้ำที่แดงๆก็เป็นเหมือนเป็นน้ำที่ผสมไฟคือร้อนโกรธแต่บางทีเป็นน้ำที่ออกไปทางหม่นๆเศร้าๆคือเป็นอารมณ์เศร้าบางทีเป็นน้อยใจบางทีเป็นเบื่อบางทีเป็นอึดอัดเนี่ยครับอารมณ์เหล่านี้ครับถ้าเราไม่รู้ตัวเนี่ย ก็เดี๋ยวมันเติมไปเรื่อยไม่ถูกการถ่ายเท นะครับถ้าเป็นความเป็นจริงเป็นครับ น้ำในหม้อนี่ก็เริ่มเสียไอการสะสมน้ำจนร้อนจนข้นจนแห้งหรือบางทีกลายเป็นน้ำเสียเน่าเนี่ยพอมันอยู่ในใจมันก็แสดงออกอาการต่างๆและสิ่งสำคัญเลยนะครับคือมันไม่ได้เคลียร์แบบเหมือนกับล้างอาบน้ำเนาะอ่าใครที่เป็นที่เจอแล้วอาจจะแชร์ให้ได้ครับว่าเออมันมันเก็บแล้วเรามีวิธีการระบายออกของธาตุที่มันค้างอยู่ยังไงถ้าเป็นทางกายภาพก็เช่นอ่ะเปื้อนใช่ไหมอาบน้ำฟอกสบู่หายแต่ถ้าเป็นเริ่มเป็นข้างในนะขนาดเป็นทางร่างกายเนี่ยเรากินของแสลงบ่อยๆมันยังเก็บเป็นเปื้อนเป็นพิษน้ำเหลืองเสียข้างในนะครับอ่ะยังเป็นไม่ได้แต่ทีนี้ในใจแหละครับอ่าในใจก็มีตั้งแต่ตะกอนน้ำเสียไฟค้างหรือบางทีแบบมันเป็นลมที่มันอั้นอยู่ข้างในบางทีมันเป็นความแข็งซึ่งเดี๋ยวจะลองพูดทีละธาตุนะครับถ้าเป็นการเก็บน้ำเสียแบบเนี่ยครับค้างๆหรือเสียเนี่ยอาจจะเก็บเป็นพวกความเศร้าความซึมเก็บไว้แล้วไม่ค่อยกล้าพูดออกไปก็อันนี้ก็เหมือนกับเป็นเหมือนขาขาด้านในเนาะที่เป็นน้ำหมอจะพูดในไลฟ์หลายๆครั้งว่ามันคนเรามันมีภูเขาน้ำแข็งเนาะคือเหมือนใต้ภูเขาน้ำแข็งเนี่ยคือสิ่งที่มันปรากฏโผล่พ้นน้ำเนี่ยครับโผล่พ้นน้ำเนี่ยคือคนอื่นเห็นเป็นคำพูดเป็นการแสดงออกหรือเป็นสีหน้าหรือเป็นกระทั่งอาการทางกายแต่ใต้ภูเขาน้ำแข็งเนี่ยมีความรู้สึกความคิดมุมมองโลกทัศน์รวมถึงความเชื่อรวมถึงคุณค่าภายในความต้องการเบื้องลึกที่เราให้นะครับถ้ามันถูกเก็บไว้เรื่อยๆเนี่ยมันก็กระทบกระทบความรู้สึกกระทบทางความคิดกระทบมุมมองบางทีกลายเป็นคิดลบคิดอคติหรือบางทีกลายเป็นเคยมองในแง่บวกกลายเป็นมองในแง่ลบบางทีกลับไปสะเทือนคุณค่าภายในที่เราให้เราจะเคยให้คุณค่าความสัมพันธ์ความใส่ใจกันแต่ตอนนี้ไม่เอาแล้วฉันขอแบบเอาตัวเองฉันขอแบบพุ่งเป้าไปสู่เรื่องอื่นนี่ครับเนี่ยครับมันกระทบกระเทือนเยอะทั้งนั้นการเก็บเป็นน้ำเน่าแบบเศร้าซึมเก็บไว้ไม่กล้าพูดก็มีปัญหาหรืออีกโทนหนึ่งเป็นโทนขาขึ้นเป็นไฟที่กำเริบจะเจอทีละจะโกรธเนี่ยจะโกรธมันเงียบเนี่ยถ้าเปลี่ยนเนี่ยคือไฟที่มันขึ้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 นมันก็จะกันครับโกรธหงุดหงิดเหวี่ยงวีนประชดประชันแข่งขันเอาชนะชวนทะเลาะหรือถ้าเป็นมากๆแล้วแบบไฟเริ่มแบบไม่ไหวแล้วก็กลายเป็นท้อแท้ขาดกำลังใจเป็นไปได้ไหมครับอันนี้คือไม่ว่าจะเป็นน้ำดิ่งหรือไฟมากบางคนเป็นทั้งสองอย่างก็คล้ายๆไบโพล่าขึ้นขึ้นลงลงนะครับจะบอกว่าหมอเจอมาจริงแล้วครับคนที่มาเอ่อมาปรึกษากันก็เป็นอาการเหล่านี้ซึ่งโอเคถ้าไปหาในเชิงจิตแพทย์หรือนักจิตบำบัดก็อาจจะไม่ถูกการวินิจฉัยเป็นเป็นโรคขนาดนั้นนะครับเพราะเรายังพอดูแลตัวเองได้แต่ภาวะอย่างเงี้ยครับเป็นภาวะที่ดิ่งเกินไปก็เศร้าซึมลึก ขึ้นเกินไปก็กลายเป็นโกรธขี้โมโหหงุดหงิดซึ่งมันไม่สมดุลนะครับ น้องตุ๊กแกก็เห็นด้วยนะครับอันนี้ แกบอกเจอเหมือนกันนะครับโอเคต่อไปนะครับถ้าเป็นในเชิงลมจะเป็นลมแบบเหมือนลมปั่นป่วนลมมันจะร้อนตีหลายคนก็ถ้าเกิดมีความไม่สมดุลก็จะรู้สึกขาดอิสรภาพอึดอัดเหมือนกับ ลมที่เขาควรจะอิสระนะอยากหนีบางทีก็เบื่อไปเลยขี้เบื่อหรือทำให้ฟ้าให้ฟุ้งซ่านมโนเก่งเหมือนกับเนี่ยจินตนาการมโนมันหลมลมมันฟุ้งเนาะคือนี่ภาวะที่ไม่สมดุลนะครับแล้วก็บางทีคิดไปเองส่วนมากก็เกิดเออเหมือนกับว่าพอคิดไปคิดมาก็เกิดภายในความสัมพันธ์ครอบครัวก็อาจจะมีปัญหาแบบคิดไปคิดมาแบบไม่ลงตัวกันก็อันนี้ครับต่างคนต่างมีความคิดหลากหลายได้นะครับแต่ถ้าเราถูกกันฝ่ายหนึ่งคือบังคับฝ่ายหนึ่งคือต้องการอิสระเนี่ยก็ไม่ลงตัวหรือเป็นสไตล์แบบดินอ่าดินที่แข็งเห็นไหมหมอจะพูดลองเรียนเป็นธาตุซึ่งจริงๆทุกธาตุมันมันผสมกันแหละแต่ว่าอันนี้โทนเด่นๆของเขานะครับดินที่แข็งคือเหมือนถูกบังคับเกร็งเหมือนที่เนี่ยถูกตีกรอบถูกตีกรอบอันนี้ด้วยความที่เป็นแบบแบบจำลองเนาะเนี่ยเหมือนถูกตีกรอบบีบเข้าไปบีบเข้าไปเนี่ยครับน้ำก็อึดอัดนะครับความรู้สึกข้างในก็เป็นอะไรครับรู้สึกไม่ปลอดภัยบางทีรู้สึกปิดกั้นไม่ไว้วางใจกลัวบางทีกลัวหรือมันไม่แน่นอนบางทีก็อยากอยู่คนเดียวเจอบางทีก็จะสมมติคนใกล้ตัวในครอบครัวสมมติอ่ะยกตัวอย่างนะครับแม่หวังดีกับลูกพ่อหวังดีกับลูกพ่อก็มีเหตุผลแบบนี้แม่ก็มีกรอบแบบนี้กลายเป็นอึดอัดปิดกั้นลูกเป็นยังไงครับลูกก็อยากจะเหมือนกับรู้สึกละไม่ปลอดภัยรู้สึกแบบอึดอัดก็บางทีก็อยากอยู่คนเดียวบางทีก็ทำให้ลูกเนี่ยเหมือนกับปิดกั้นไม่ยอมเปิดใจที่จะคุยกับพ่อแม่หรือแม้กระทั่งอะไรครับอยากจะหนีอยากจะอยู่คนเดียวหรือกระทั่งกลายเป็นว่ามีเหตุผลแล้วก็กลายเป็นคนดื้อด้านสิ่งเหล่านี้ครับถ้าเราเข้าใจว่าธรรมชาติของการอยู่ร่วมกันอาจจะต้องมีทั้งดินน้ำลมไฟที่มันสมดุลเดี๋ยวจะพูดตอนท้ายไลฟ์ครั้งนี้ครับว่าเราจะปรับสมดุลได้ไหมแล้วเนี่ยคือนี่คืออาการที่หมอเจอคนก็แบบคิดวิเคราะห์ใช้เหตุใช้ผลแต่ว่าละเลยความสัมพันธ์เพราะว่าจริงๆธาตุดินที่ศักยภาพคือเขามีเหตุมีผลมีการวางแผนมีกรอบมีโลกของตัวเองแต่ถ้ามันมากเกินไปจนไม่ได้ไม่ได้จูนกันกลายเป็นอะไรครับเป็นเหตุผลของตัวเองและอะไรครับละเลยความรู้สึกละเลยอารมณ์กลายเป็นคิดเยอะแต่ไม่ใส่ใจความรู้สึกเห็นไหมครับพอเจอมาหลากหลายรูปแบบแล้วเห็นความเชื่อมโยงของธาตุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเก็บน้ำเน่าเป็นน้ำเสียเป็นเศร้าไฟกำเริบเป็นแบบโกรธลมร้อนปั่นป่วนจนการรู้สึกอยากหนีอึดอัดขาดอิสรภาพหรือขี้เบื่อหรือกระทั่งดินแข็งกลายเป็นอะไรครับกลายเป็นเหมือนกับปิดตัวเก็บกลัวไม่อยากจะยุ่งอย่างเงี้ยครับก็อันนี้ก็มันก็ไม่สมดุลทางนั้นนะครับทีนี้ปัญหาเราเนี่ยครับก็จะบอกว่าเราสามารถที่จะค่อยๆปรับได้